ค่ะพี่ปิงคะอาการถล่มขายเทคอีกระลอกหนึ่งเมื่อวานนี้เป็นสัญญาณของภาวะฟองสบู่ AI แตกแล้วหรือเปล่าคะ
เพราะในระหว่างทางที่ผ่านมามันหาได้น้อยครั้งที่จะมีการลงในระดับแบบเกิน 1% เราชินกับการแบบโอ้โฮขับรถแล้วไม่เจอเลยไม่เจอหลุมเลยอะขับไปเรื่อยๆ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 งั้นพอมาเจอบ้างก็อาจจะตกใจนะครับ
ค่ะ สะดวกตลอด
ถ้าขึ้นมา30แล้วมันต้องลง 10% จริงๆแล้วเป็นเรื่องปกตินะครับมันก็ทำให้ภาพของขาขึ้นเนี่ยดูแข็งแรงด้วยซ้ำไปแต่อันเนี้ยทุกวันนี้เราไม่ชินเพราะมันไม่ลงมาก่อนเลย ภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกามันเป็นฟองสบู่ไหมเป็นไม่เถียงเป็นแน่ๆ ถ้าเราไปเช็คดูรอบๆต่างๆนะครับทั้งเม็กซิโกญี่ปุ่นอเมริการวมไปถึงไทยแลนด์ที่ฟองสบู่แตกเนี่ยอุตสาหกรรมเฟื่องฟูมันไปเกี่ยวพันกับเรื่องของระบบของสินเชื่อของการกู้ยืมจนสุดท้ายแล้วไอ้ที่แห่กันทำเนี่ยมันไม่ออกดอกออกผลเพราะมันเฟ้อพอมันเฟ้อปุ๊บแต่มันมีดอกเบี้ยที่บานอยู่มันมีภาวะสินเชื่อที่บานอยู่เนี่ยมันก็แตกกลับมาที่ปัจจุบันเป็นอย่างนั้นไหม
Follow the money.
ค่ะพี่ปิงคะอาการถล่มขายเทคอีกระลอกหนึ่งเมื่อวานนี้เป็นสัญญาณของภาวะฟองสบู่ AI แตกแล้วหรือเปล่าคะ
ก่อนเอาเรื่องแตกไม่แตกเดี๋ยวแจ้งคุณกีตาร์ก่อนว่าอาจจะอยู่ได้ถึง 10:10 ไม่ใช่ 10 โมงนะเราจะได้มีเวลาคุยกันหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่ายังไม่แตก นะฮะ มันทำไมมันไม่แตกนี่มีเหตุผลเป็นเพียบเลยนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันนะครับว่าไม่แตกทำไมถึงไม่แตกอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ที่มันลงมาเมื่อวานเนี่ย ก็ค่อนข้างจุ๋มจิ๋ม <chuckles> จุ๋มจิ๋มนะฮะ S&P ลงแค่ 1.1% เองนะครับ NASDAQ ลง 1.9% นะครับดาวโจนส์ก็ลง 0.8% นะครับอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาขึ้นมาตั้งแต่เมษายนถึงตอนนี้โอ้โห ลูกพี่เขาเล่นขึ้นมากว่า 40% กว่ามั้ง นะครับ ถ้าเอาเป็น year to date return โอเคอาจจะดูไม่ได้เยอะนะครับ10กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่การที่มันเวในการขึ้นจากเมษายนถึงตอนนี้50กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ แล้วในระหว่างทางอ่ะที่เรารู้สึกแบบเรารู้สึกแย่เพราะอะไรว่า เพราะในระหว่างทางที่ผ่านมามันหาได้น้อยครั้งที่จะมีการลงในระดับแบบเกิน 1% เราชินกับการแบบโอ้โหขับรถแล้วไม่เจอเลยไม่เจอหลุมเลยอะ ขับไปเรื่อยๆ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 นั้นพอมาเจอบ้างก็อาจจะตกใจนะครับแล้วถ้าเรา
ค่ะ สะดวกตลอด
ทำความเข้าใจสมมติว่าตลาดมันมีการขึ้นแบบเป็นฟันปลา เราจะชินกับมันถูกไหมเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณขึ้นมา 30% มันลง 10% เนี่ย มันเป็นเรื่องปกติ ถ้าขึ้นมา 30 แล้วมันต้องลง 10% จริงๆแล้วเป็นเรื่องปกตินะครับมันก็ทำให้ภาพของขาขึ้นเนี่ย ดูแข็งแรงด้วยซ้ำไปแต่อันเนี้ยทุกวันนี้เราไม่ชินเพราะมันไม่ลงมาก่อนเลยนะครับก็เลยเป็นปัญหาอันนึงต้องเข้าใจก่อนทำให้บรรยากาศมันดูแบบหวั่นกลัวแต่เข้าใจได้ว่าทุกวันนี้ที่เราหวั่นกลัวเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะนักลงทุนหลายคนอ่ะเขาบอกว่า มันเหมือนแบบเราอยู่ใน in the land of the blind คือดินแดนแห่งคนตาบอด คือเราก็ไม่รู้หรอกว่า AI มันบูมเพราะอะไรยังไงแล้วมันเป็นยังไงนะ เราก็ไม่รู้ว่าหลายๆอย่างที่เราเห็นมันขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วโดยพลังผลักดันภายในแล้วอะไรกันแน่เราก็จะไป ลงแต่เราเห็นว่ามันขึ้น เราก็ลงทุนตามไปด้วย แต่เราอยู่ใน in the land of the blind เราอยู่ในดินแดนคนตาบอดคุณกีตาร์
ค่ะ
มันเหมือนทะเลหมอกคุณขับรถขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ฉะนั้นแล้วนะครับเขาบอกว่าใน in the land of the blind เนี่ย the one eye man is king นะในดินแดนแห่งคนตาบอดขอเพียงแค่คุณมีตาสักข้างหนึ่งที่พอจะมองเห็นเนี่ยโอ้โหคุณจะเป็นคนสำคัญขึ้นมาทันที นะครับเราก็ต้องพิจารณาข้อมูลนะครับที่มันจะพอมีเนี่ยให้ดีอย่างจงหนัก นะครับซึ่งผมพบว่าข้อมูลต่างๆที่ในตอนนี้มันชี้ออกมาเนี่ยก็ชี้ชัดว่าปัจจุบันเนี่ย ภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกามันเป็นฟองสบู่ไหมเป็นไม่เถียงเป็นแน่ๆนะครับอย่าเรียกว่าไม่เป็นนะฮะเป็นแต่ถามว่ามันจะแตกไหมเนี่ยยังคิดว่าอีกไกล นะครับเอาอย่างแรกก่อนนะเป็นฟองสบู่แต่อีกไกลกว่าจะแตกนะครับ เพราะอะไรนะฮะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปว่าฟองสบู่ต่างๆในอดีตเนี่ย มันเวลามันแตกมันแตกเพราะอะไร ย้อนกลับไปดูเลยฮะในอดีตทุกเรื่องเลย นะครับ ในอดีตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวง รอบไซเคิลของ bubble แล้วแตกเนี่ยมันจะเกี่ยวพันกับความแบบเฟื่องฟู ของอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมหนึ่งเกิดขึ้น เฟื่องฟูนะฮะเฟื่องฟูทุกคนก็แห่กันเข้ามาในอุตสาหกรรมนั้นเช่นตอนต้มยำกุ้งบ้านเราเนี่ยทุกคนก็อุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์อุตสาหกรรมก่อสร้างนะครับ ทุกคนรู้สึกว่าเข้ามาแล้วรวยง่าย โอเคไหมฮะ ตอน .com ทุกคนก็แห่กันเข้าไปทำอินเทอร์เน็ตกันก็รวยง่ายอย่างเงี้ยนะครับตอน Hamburger Crisis ก็ทุกคนเขาไม่ได้แฮมเบอร์เกอร์ขออภัยฝรั่งไม่ได้แฮมเบอร์เกอร์ฝรั่งเรียกว่า subprime ตอน subprime ทุกคนก็แห่กันเข้ามา นะครับปล่อยสินเชื่อแล้วก็รวมกันเป็น MBS ขึ้นมานะครับแล้วก็รวมเป็น MBS แล้วก็ไปขายได้ตังค์อีกอย่างเงี้ย นะครับแต่ถ้าเราไปเช็คดูรอบๆต่างๆนะครับทั้งเม็กซิโกญี่ปุ่นอเมริการวมไปถึงไทยแลนด์ที่ฟองสบู่แตกเนี่ย อุตสาหกรรมเฟื่องฟูมันไปเกี่ยวพันกับเรื่องของระบบของสินเชื่อ ของการกู้ยืมนะครับ แปลว่าไปพันไปเลเวอเรจ พอเราอยากรวยมากเราก็เลเวอเรจมากขึ้นเลเวอเรจมากขึ้นก็คือไปกู้เงินมาหากลไกที่จะไปเชื่อมโยงที่จะแบบว่าจับเสือมือเปล่าเอาเงินคนอื่นเอามาลงทุนได้ผลตอบแทนคืนดอกเบี้ยเขาแล้วเราก็รวย และแห่กันทำอย่างเงี้ย จนสุดท้ายแล้วไอ้ที่แห่กันทำเนี่ยมันไม่ออกดอกออกผลเพราะมันเฟ้อพอมันเฟ้อปุ๊บแต่มันมีดอกเบี้ยที่บานอยู่มันมีภาวะสินเชื่อที่บานอยู่เนี่ยมันก็แตก กลับมาที่ปัจจุบันเป็นอย่างนั้นไหมไม่เป็น คีย์สำคัญที่สุดของ AI บูมรอบนี้เนี่ย คือ AI มันว้าวมากจริงๆมันเปลี่ยนโลก เปลี่ยนโลกเสร็จปุ๊บมันนำมาซึ่งเรื่องของผลตอบแทนที่ดีของบริษัทที่ค้นพบนะฮะหรือเริ่มเอามาใช้ในเชิงพาณิชย์ได้อย่างเช่นOpenAI Microsoft อย่างเงี้ยครับมันก็ออกมาเป็นอะไรออกมาเป็นรายได้ออกมาเป็นกำไรนะครับปัจจุบันเขาเลยบอกว่า ตอนนี้มันเป็น real growth ของแท้มันเป็นการเติบโตจริงๆไปเปรียบเทียบกับตอน .com อันนั้นเนี่ยคือหลายบริษัทอะขาดทุนอยู่ด้วยซ้ำไปแต่เขา bet เพื่อการเติบโตในอนาคตเป็น future growth เขียนไหมฮะ ปัจจุบันมัน growth จริง growth จริงๆเลย นะครับอย่างที่2เนี่ยอุตสาหกรรม AI ตอนนี้มันใหญ่มากจนกลายเป็น barrier of entry ขึ้นมา ทำให้คนที่จะเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยอย่างมากก็แค่เป็นห่วงโซ่เชนของอุตสาหกรรม เช่นคุณต้องไปลงทุนแค่ทางด้าน Data Center เช่นคุณอาจจะต้องแค่ลงทุนพวกแบบว่า Grid Power อย่างเงี้ย คุณได้แต่อย่างนั้นอะ แต่ถ้าเกิดคุณจะมาในตัว AI จริงๆโอ้โหคุณต้องลงทุนซื้อชิปคุณต้องลงทุนมี พวก Software Engineering เนี่ยเต็มไปหมดเนี่ยซึ่งมันยาก มันลงทุนไม่ได้คนอื่นเขาลงทุนกันเป็นแสนๆล้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนต้นปีก็มีคนที่จุดพลุทำให้ทุกอย่างมันดูเหมือนจะแตกก็คือ DeepSeek เฮ้ย เขากำลังจะบอกว่าไอ้การลงทุนของพวกคุณเนี่ยมันคือ bullshit นะจริงๆแล้วไม่ต้องลงทุนเยอะอย่างนั้นก็ได้ได้ของดีเหมือนกัน ปรากฏว่าปัจจุบัน DeepSeek ก็จ่อยไปแล้ว มันไม่ได้เจ๋งจริงเข้าใจความหมายไหมครับ มันก็กลายเป็นรถแบบรถเซินเจิ้นน่ะ นะครับมันก็ทำให้เห็นว่าอุตสาหกรรม AI ปัจจุบันน่ะไอ้ที่ลงทุนไปอ่ะแม่งแข็งจริง ผู้เล่นยังไม่เฟ้อนั่นเองโดยสรุปอันนี้คือข้อ2คือผู้เล่นไม่เฟ้อข้อแรกคือกำไรจริงนะครับข้อ2ผู้เล่นไม่เฟ้อ ข้อที่3ก็คือ ภาพความใหญ่ตรงนี้เนี่ย มันกำลังจะทวีความใหญ่จากการแห่กันเข้ามาลงทุนของบรรดาพวกบริษัท Big Tech ที่ต้องอัดฉีด CAPEX เพิ่มมากขึ้น ถามว่าไอ้ CAPEX ที่ลงมาตรงนี้เนี่ยมันจะแยกย่อยออกมาเป็นแนวความคิดได้อีก2แนวความคิดว่า CAPEX ที่ลงทุนลงไปตรงนี้เนี่ย มัน กระทบ หรือส่อว่าจะไปเชื่อมโยงกับระบบสินเชื่อไหมคือไปยุ่งกับแบงก์ไหม ถ้าไปยุ่งกับแบงก์เมื่อไหร่ฟองอันนี้เนี่ย โอ้โหถ้ามันมีสิทธิ์แตก เร็วมากขึ้นถูกว่าถ้าเกิดคุณเลเวอเรจ ปรากฏว่า ไอการลงทุนของบรรดาพวก Big Tech ต่างๆตรงนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเน้นเอามาจาก operating cash flow คือกระแสเงินสดจากการดำเนินงานแปลว่าอะไรก็มันทำแล้วมันเป็นกำไรเก็บเงินสดได้มากมายมหาศาลมันก็มาลงทุน มันไป กระทบกับกระแสเงินสดจากกิจกรรมการจัดหาเงินน้อยมากไปกระทบกับกิจกรรมจัดหาเงินน้อยแปลว่าไปกู้ยืมเงินน้อยมากเมื่อเทียบกับตอน .com อันนี้ข้อหนึ่งนะที่มันแตกต่างจาก .com ชัดเจนนะรอบนี้เนี่ยแหล่งเงินทุนมาจากตัวเองไม่ใช่กู้ยืมมานะครับ ข้อที่2ก็คือแล้วลงทุนเยอะจัดจนน่ากลัวไหมคำตอบก็คือ ถ้าดูเป็นเม็ดเงินเนี่ยเยอะปีหนึ่ง 300,000 กว่าล้านเหรียญโคตรเยอะเลย 300,000 400,000 ล้านอัลแมนของตัว OpenAI บอกว่าจะมีแผนลงทุน 1.4 ล้านล้านตอนนี้รายได้ตัวเองแม่งยังไม่ถึงเลยปีหนึ่งแค่เท่าไหร่เองนะครับหลักหมื่นหลักหมื่นล้าน
ค่ะ
แต่ตัวเองบอกว่าจะลงทุน 1.4 ล้านล้านนะครับ คือ ไซส์ถ้าดูเป็นตัวเงินเนี่ยมันใหญ่แต่เขาบอกว่าใหญ่ไม่ใหญ่เปรียบเทียบกับ GDP ดีกว่า พอไปเปรียบเทียบกับ GDP มันแค่ 1% ติดๆของ GDP อเมริกา ถ้าย้อนกลับไปตอน .com อ่ะล่อเข้าไป 3% โอเคไหมฮะต่างกันมากเลยนะ ถ้าไซส์เงินมันสู้กันไม่ได้ปัจจุบันมันเยอะกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าเทียบไปต่อ GDP สมัยก่อนเนี่ยมันใหญ่กว่านะครับก็จะพบว่าภาพการลงทุนของ AI มันยังไม่ได้ใหญ่โตมโหระทึก เรารู้ว่าตอนนี้มันใหญ่ไม่เถียงแล้วนัยยะสำคัญแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดตอนนี้ก็ valuation มันแพง แล้วมันก็ขึ้นกระจุก นะครับ market cap ก็กระจุกรายได้ก็กระจุกกำไรก็กระจุก ก็มันก็มีคำตอบอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังไปทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ทีนี้คือ จุดหนึ่งอยากฟังมุมพี่ปิงนะคะ เรื่องของการลงทุนของ OpenAI นี่แหละนะคะ ที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่ารายได้หลักหมื่นล้านนะคะ แต่ว่าลงทุนหลักระดับ trillion ก่อนหน้านี้แซม อัลแมนก็ไปออกรายการพอดแคสต์หนึ่งนะคะ นักลงทุนก็ถามเขาเรื่องนี้เหมือนกัน ซึ่งเขาก็ไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นมุมของนักวิเคราะห์เนี่ย คิดว่าเรื่องนี้มันน่ากังวลไหมคะ รายได้หลักหมื่นแต่ลงทุนหลักล้านล้าน
เขาก็ดูเลี่ยงๆบาลี ที่เขาตอบอะครับในพอดแคสต์อะแต่ว่า ก็น่ากังวลไงครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ต้อง ออกหุ้นกู้ นะครับอาจจะระดมทุนรุนแรงมากขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดสิ่งที่เขาทำไปมัน ไม่ใช่ก็แตก แต่ผมมองว่ายิ่งเป็นแบบนี้แปลว่ามันจะเกิดเหตุการณ์การปั่นครั้งใหญ่ คุณจะระดมทุนออกหุ้นกู้ ให้มีคนมาลงทุนมากกว่านี้แปลว่าคุณต้องปั่นบางอย่างขึ้นมาก่อนถูกป่ะให้คนหายกลัวแล้วก็เชื่อ มันต้องมีเกมหลอกครั้งใหญ่เกิดขึ้นผมถึงบอกว่าฟองสบู่เนี่ยมันยังไม่ได้ถึงจุดแตกเพราะว่า มันต้องมีเกณฑ์ต้มคนดูครั้งใหญ่ก่อน ก็กังวลครับเป็นจุดเริ่มก็แบบว่ามันเริ่มแล้วมันกำลังจะเริ่มแล้ว กำลังจะสร้างวิมานในอากาศให้เราได้จินตนาการ โอ้ลงทุน 1.4 ล้านล้าน นะฮะกลายเป็น
ค่ะ
AGI <laughs> นะครับ Artificial General นะฮะ โอ้โห โอ้ โอ้ใหญ่โตมันกำลังจะสร้างวิมานในอากาศให้เราได้จินตนาการก็ใกล้แล้วแหละ
ค่ะ
ก็คือมันกำลังเป็นจุดเริ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นหมายความ มันมีเวลาให้ปั่นนะฮะแปลว่าฟองมันกำลังจะเบ่งบานมากกว่านี้
ค่ะ
คุณกลัวก่อนก็ได้ คุณเก็บตังค์ก่อนรอก่อนรอวันแตกก็ได้ แต่เราไม่รู้ไงมันอาจจะใช้1ปี2ปีข้างหน้า หรือคุณจะตามมันไปก่อนไหม เก็บเกี่ยวไปกับมันก่อนอีก1ปี วิธีการที่ดีที่สุดก็คือ คุณอย่าเพิ่มการลงทุน ก็เอาเงินลงทุนก้อนเนี้ย ลงทุนไปพอได้กำไรปุ๊บถอนทุนออกมาก่อน แล้วก็เอากำไรลงทุนต่อไปเรื่อยๆก่อน ก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้
ค่ะแล้วคือแสดงว่าการที่ ลงทุนมากเนี่ยก็น่ากังวลจริงถูกไหมคะแล้วคือการลงทุนที่มันเชื่อมโยงกันเป็นวนลูปล่ะคะพี่ปิงที่ ทั้ง Nvidia OpenAI Oracle Broadcom Microsoft Amazon คือเขาพันกันเป็นก้อนเลยนะคะมันถ้า กระทบบริษัทหนึ่งมันก็กระทบทั้งยวง
ก็จุดเริ่มต้นเหมือนกัน นะครับเขามันเหมือนแบบอารมณ์เหมือนเป็นมุกอ่ะคุณกีตาร์คุณจะทำยังไงให้คนมันมีความ มั่นใจนะครับว่าทุกอย่างมันจะไปต่อได้ก็ต้องสร้าง story ตอนนี้เขาใช้ story ของการร่วมมือกัน
ค่ะ
OpenAI ทำดีลกับ AMD AMD ปรับเพิ่มขึ้น ใช่ไหม อยู่ดีๆเดี๋ยว NVIDIA ก็มาจอยด้วย <laughs> กลายเป็นวงใหญ่อะไรเงี้ยคือมันกลายเป็น
ค่ะ
ก็ ช่วยกันปั่น ถ้าในแวดวงของเอามาเปรียบเทียบกับหุ้นไทยอ่ะก็อารมณ์เนี้ยสร้าง story
ค่ะ
แต่บังเอิญนั่นมันเป็นระดับโลกเราจินตนาการถึง bubble ขนาดใหญ่ไม่ออกไง แต่มันไม่แตกเร็วๆนี้เพราะมันเพิ่งเริ่มที่จะจับมือกันเองพอจับมือเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีผลลัพธ์ของการจับมือออกมาให้เห็นว่าโอ้โหนี่ไงเห็นไหมจับแล้วมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ และถ้าทำอย่างนี้ต่อนะเดี๋ยวมันจะยิ่งใหญ่ไง อันนี้ step แบบบรรดาขาหุ้นในบ้านเราเลย
ค่ะ
ซื้อกิจการนี้ให้มันเกิดเรื่องของอะไรครับ ใช้ศัพท์เท่ๆก็ ecosystem <laughs> ecosystem เดี๋ยวขนาดแค่ฉันมีแค่นี้ยังใหญ่ขนาดนี้เลยถ้าฉันมีอีกกิจการ2กิจการฉันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ อารมณ์นี้แหละ ก็ ถึงได้บอกว่าเราอยู่ในยุคฟองแล้วฟองอ่ะมันกำลังจะใหญ่มากขึ้นคำถามคือ คุณจะตามกับมันไหมแค่นั้นเองถ้าคุณตามมีวิธีเดียวที่อาจจะทำให้คุณอยู่รอดปลอดภัยก็คือ อย่าเพิ่มทุนตัวเองใช้ทุนตัวเองเท่านี้พอมันเริ่มได้ผลกำไรปุ๊บถอนทุนออกเอากำไรเนี่ยเป็นตัว invest ต่อ นะครับ
ค่ะ งั้นแปลว่าคือก็ไม่ใช่ว่าคุณหนีหรือว่าไม่ลงทุนหุ้นเหล่านี้ใช่ไหมคะคือเอาตัวกำไรมาลงทุนแล้วก็ลงทุนในระดับที่จำกัด
ครับครับ ใช่ๆ อันนี้คือ tactic นะถ้าเราคิดว่ามันต้องมีบึ้มอะ แต่ย้ำว่าผมว่าอีกนานกว่าจะบึ้มเพราะว่าเงินเขาหนาจริงๆ
อืม
พอเงินหนาต่อให้มันเดี้ยงลงมาเขาก็จะมีเรื่อง Treasury Buyback ในตอนนี้
Follow the money.